โอกาสนี้นะครับนมัสการด้วยความเคารพนะฮะ จะมีพระสงฆ์ นะครับพระสังฆาธิการพระสงฆ์ผู้ใหญ่ นมัสการด้วยความเคารพต่อท่านพระครูสถิตวุฒิคุณเจ้าวาดวัดเยดา นะฮะก็ได้มีเมตตาถึง นะครับมาถึงแล้ว ทั้งฝ่ายสงฆ์ฝ่ายฆราวาสก็ดี นะครับ ท่านใดที่จะได้ร่วมถวายมุทิตาสักการะ ในช่วงที่ยังมีเวลาว่างๆอยู่ก็เชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีในส่วนของเป็นคณะสงฆ์นะครับพร้อมทั้งคณะฆราวาสญาติโยมที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงนี้นะครับนะก็จะมีโยมตุ่นโยมต้อ นะครับ พร้อมทั้งทางคณะสงฆ์ของทางวัดจะได้ร่วมน้อมถวายมุทิตาสักการะ ต่อท่านพระอาจารย์หลวงพ่อพระครูโสภิตปัญญากร นะครับ แล้วก็ท่านที่มาถึงในช่วงนี้จะเป็นพระสงฆ์ก็ขอนิมนต์ด้านในนะครับส่วนในพื้นที่นะฮะจะสังเกตเห็นนะครับมี การนะฮะปูผ้า นะครับไว้ในส่วนของการจัดพิธีเป็นสีชมพูนะฮะตรงจุดนั้น จะปูไว้บนโต๊ะเล็กๆสำหรับวางของนี่ก็จะจัดไว้สำหรับผู้ที่จะนะครับใจเราต้อนรับนะฮะท่าน ท่านนาคุณจิมนะฮะคุณจิม ถ่ายภาพเรียบร้อยครับต้อนรับท่านนายกคนวิศวโชคชัยครับท่านนายกคนตีนครระยอง นะคนบ้านเรา คนบ้านเรานะ <laughs> นะฮะ คนบ้านเราไม่ใช่คนที่ไหนแล้วก็เป็นคนที่เป็นกันเอง ครับพี่น้องทุกคน นะ เรียกว่าเป็นคนติดดินระหว่างกันเดินเนี่ย เป็นขวัญใจของประชาชนคนในเขตเทศบาลนครระยอง เดี๋ยวฮะก็ท่านมาถึง มาถึงแล้วนะครับท่านนายกวิศวโชคชัย นะครับเดี๋ยวเพื่อมีงานมีการนะครับท่านก็ได้ นะมาร่วมแสดงมุทิตาสักการะต่อ นะหลวงพ่อท่านพระอาจารย์พระครูโสภิตปัญญากรปีนี้นะฮะเป็นการทำบุญมงคลนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลครบห้าสิบเก้า รับหกสิบพอดีปีหน้า นะครับ นะครับเป็นเลขสวยนะฮะทำบุญมงคล ห้าเก้ารับหกสิบนะครับมุทิตาสักการะ เชิญทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ นะฮะ แม่ดีเด่นระดับประเทศนะครับเชิญครับคุณครู เชิญครับ แม่ดีเด่น นะครับแห่งชาติ นะฮะคุณแม่เรืองรองรู้จันทารักษ์นะครับก็ได้รับรางวัลเป็น พระราชทานแม่ดีเด่นแห่งชาติปีนี้นะก็น้อม ถวายมุทิตาสักการะท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง นะครับเชิญครับท่านที่มาถึงแล้วยังมีเวลาอยู่ในช่วงว่างๆเชิญครับ ตอนนี้แล้วก็ทราบว่า ตอนนี้ครับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทยอยมาโดยที่ผู้ใหญ่นี้ก็ท่านนายอำเภอเมืองระยองท่านอินทรีย์เกิดมณี นะฮะก็ได้เดินทางมาถึงท่านผู้ใหญ่แล้วก็ได้มาร่วมแสดงถวายมุทิตาสักการะ นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ เชิญทุกท่านนะครับ ท่านที่ ได้นำสิ่งที่จะมาร่วมพิธีวันนี้ นะฮะจะเป็นสิ่งของจะเป็น ช่อดอกไม้นะครับ นะครับ หรือสิ่งของต่างๆที่จะได้น้อมแสดงมุทิตาสักการะก็เชิญเชิญในช่วงนี้ได้เลยนะครับยังมีเวลาอยู่หลวงพ่อท่านอาจารย์นั่งอยู่ประจำแล้วครับแล้วก็ในวันนี้พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชท่านพระเดชคุณพระเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีท่านเจ้าคณะจังหวัดระยองก็ได้มีเมตตามาถึงสุผู้ใหญ่ โอกาสนี้ใครขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ขอต้อนรับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองท่านนิพาสุวรรณสุจริต นะฮะในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นนายกสมาคมส่งเสริม วัฒนธรรมหญิงจังหวัดระยองก็ได้ เดินทางมาถึงในขณะนี้ครับขอต้อนรับด้วยความเคารพในนามของ คณะ กรรมการก็ดีในนามของหลวงพ่อ นะฮะวัดป่าประดู่พระรามหลวงครับ เดี๋ยวท่านจะได้ แสดงถวายมุทิตาสักการะต่อ นะครับท่านพระครูโสภิตปัญญากรท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวัดวัดป่าประดู่พระรามหลวง ถัดจากนี้ไป ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับ โมทนาบุญต่อคณะเจ้าภาพอาหารข้าวหวานทุกคณะฝ่ายจัดเตรียมสถานที่ นะครับคณะเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทางด้านยวดยานพาหนะ เราจะเห็นมีบุคคลที่ใส่เสื้อเป็นลักษณะสีเหมือนที่ผมใส่อยู่นี่แหละครับ นั่นคือ จะเป็นคณะผู้ได้ร่วมในการ นะฮะปฏิบัติงานปฏิบัติพิธีต่างๆของทางวัด ซึ่งก็ได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์นะครับ หลวงพ่อพระครูโสภิตปัญญากรได้ มีเมตตา นะฮะให้เราทุกคนได้มีสิทธิ์ นะครับเป็นเจ้าของเสื้อนะฮะ ชุดนี้แหละ นะครับตัดให้นะฮะ เพื่อทำหน้าที่ ฝ่ายปฏิบัติพิธีเตรียมพร้อมนะครับฝ่ายปฏิบัติพิธีตอนนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้การจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดก็ได้ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้ มีคณะพี่น้องได้ร่วมด้วยนะฮะหลายท่านเดียวกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีสำคัญ แล้วก็ทราบว่าตอนนี้นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านธีรวัฒน์สุขสุขนะครับแล้วก็คุณนายเบญจมาศ สุขสุขนะ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองมาถึงแล้วกำลังเข้ามาพอดีนะครับ เชิญนะฮะเชิญด้านในเลยครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านรองธีรวัฒน์แล้วก็ คู่สมรสนะครับท่าน คุณนายเบญจมาศสุขสุขนะฮะ แล้วก็ปีนี้นะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ มีอายุครบเกษียณอายุราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านนี้แหละครับท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริต นะครับ แล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดก็ได้มีการจัดงานเกษียณของท่านนายกเหล่ากาชาดไป เมื่อไม่นานมานี้แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ที่โรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยอง ก็จะเป็นงานสำคัญ นะในการ เลี้ยงส่งเกษียณอายุราชการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งท่านมาอยู่ที่ระยอง นะแม้จะเป็นระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่ แต่ ได้รับการกล่าวขานจากบุคคลหลายกลุ่มทั้งภาคราชการภาคเอกชนภาคโรงงานว่า ท่านเป็นแบบอย่างของนักปกครอง ของกระทรวงมหาดไทยของกรมการปกครอง เป็นแบบอย่างในการทำงานราชการ ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัว นะฮะ จึงเป็นต้นแบบ อีกท่านหนึ่งของบุคคลที่ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง นะฮะเป็นที่รักของ พี่น้องประชาชนทุกวงการเลยครับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็จะมีงานสำคัญ ยี่สิบหก กันยายนจะถึงนี้นะครับเพื่อร่วมแสดง นะฮะ ความรู้สึกที่เป็นมิตรไมตรีความดีงามแก่ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องของผู้ที่เกษียณอายุราชการจะนั่งประจำยังเก้าอี้ที่นั่ง ช่วยประสานช่วย ดูแล อำนวยความสะดวกต้อนรับท่านด้วยนะครับ นะฮะ เจ้าหน้าที่ของทางวัดหรือผู้ได้รับมอบหมายครับ ช่วยดูแลด้วยนะครับในส่วนผู้เข้ารับรางวัล ในการฉลองวันนี้ก็จะมีโต๊ะเล็กๆที่ปูผ้าสีชมพูตรงนี้ นะฮะ นะครับท่านก็นั่งตรงนี้ส่วนผู้เกษียณอายุราชการ นะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำด้วยครับช่วยแนะนำด้วยครับ ก็จะมีผู้ที่เกษียณอายุราชการ ช่วยกันลงทะเบียนด้วยนะครับช่วยลงทะเบียนด้วยครับ ตอนนี้ใกล้สิบนาฬิกาแล้วอีกประมาณสักไม่เกินสิบนาที นะฮะก็คงจะเข้าสู่พิธีการ ซึ่งในช่วงพิธีการนั้นจะเริ่มในพิธีสิบนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับสิบนาฬิกา